BackHome เดินกลับบ้านในทางสามแยก ติดอยู่ในวังวนประหลาดณสามแยกที่ถูกลืม คุณจะหาสิ่งผิดปกติให้ทัน ก่อนที่ค่ำคืนนี้จะกลืนกินคุณ รูปแบบการเล่น ผู้เล่นจะต้องสำรวจและจดจำแผนที่ พร้อมค้นหาทุกสิ่งที่ดูไม่เข้าที่หรือผิดปกติไปจากเดิม หากพบความผิดปกติให้เดินเข้าอุโมงค์ที่มีป้ายสีแดง แต่ถ้าไม่พบสิ่งผิดปกติให้เลือกเดินเข้าสู่อุโมงค์ที่มีป้ายสีเขียวแทน ทางกลับบ้านหลังจากการทำงานกะดึกอย่างเหนื่อยล้า ระหว่างเดินผ่านสามแยกกลับต้องติดอยู่ในวังวนประหลาด และเขาต้องพยายามหาทางออกมาให้ได้ก่อนที่จะสายเกินไป ของแบบนี้ชอบนักเลยแล้วเรากำลังจะเดินกลับบ้านนะ บ้านสามแยกปากหวานนี่เซเว่นเซเว่นเซเว่นแน่นอน เอ้ย มีช้างด้วยว่ะ คอยหาสิ่งที่มันไม่ปกติที่เกิดขึ้น อย่างนะอย่างยังไม่เห็นอะไรมันแปลกๆ เออ อย่างนะอย่าง ไม่มีไม่มี ดูแลดูแลน่าจะไปได้ปะต้องเดินไปทางนั้นอะเออ ปกติเลยปกติ ไม่มีอะไร ไปได้ ยังไง ถูกไหมอ่าถูก ไปกันต่อ ดูสิ อันนี้มีอะไร ตึกราบ้านช่อง ไอ้ขามไอ้ขามไอ้ขามอยู่ไหมไอ้ขามยังอยู่ จัดไป ก็ดูปกตินะ เออ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เป็นปกติหรือเปล่า เอ้ย มันมีเรือไม่ใช่เหรอวะ มันมีเรืออยู่นี่ มันมีเรือนะเว้ย ไม่ได้การแล้วไม่ได้การ อันนี้ อันนี้ผิด อันนี้ผิด เรือ เรือหาย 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 จริง จริงกว่าคุณต้องไปทางนู้นนี่ เออ จริงเลย มันมีเรือนะเว้ย มันมีเรือนะทุกคน โห ผมจำได้ มันทดสอบความจำเราอะ ไม่ได้แอมคนอย่างผมหรอก นะ น่านไง โอ้โห เว้ย เล่นกับใครไม่เล่น อ่า ต้องจำด้วยนะ ว่าอะไรมันอยู่ หรือมันไม่อยู่แล้ว มันมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่า อย่างเช่นอันเนี้ย มันเพิ่มมา เฮ้ย อันนี้ อันนี้ปกติไหม อันนี้ก็ ดู ดูปกติไหมฮะ <laughs> โอ้โห เพลงเสือกมันด้วย เอ้า ไอ้สัตว์เอ้ยคนมันอยากเต้น เออ เริ่มใหม่เลย <laughs> คนมันอยากเต้น ไอ้ขาม โอ้ย ไอ้ขาม มึงมาอยู่นี่ได้ไง มึงอยู่ต้องอยู่ในเซเว่นไม่ใช่หรอ โอ้โห อันนี้ อันนี้ปิดปกติแล้ว ไอ้ ไอ้ขามันไม่อยู่ในเซเว่นว่ะ ไปไปเข้าไปเลย <laughs> ว่าแต่นี่โรงใคร หาไม่ออกด้วย อุ้ย โอ้ เพิ่งเห็นตัวเอง เฮ้ยแต่งตัวเหมือนรปภนะ มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลย <laughs> ที่ที่รปภต้องมาเจออะไรแบบนี้ ฮึมเฮ้ย สามแยกมาราธอน อันนี้ปกติไหม ฮะ <laughs> อันนี้ปกติไหมปกติ ปกตินะ ปกติ เขาก็มีจัดแข่งวิ่งมาราธอนกันปกตินะ เออ ในชีวิตจริงเราอะ เอาเนี่ยแม่งกั้น กั้นกูด้วยไม่ให้ไปทางนู้น <laughs> เพราะปกติเราต้องวิ่งตามทางเขาไป มาราธอนที่ไหนเขาวิ่งทางแบบนี้วะเนี่ย อ้อมซะเยอะเลยสัตว์ อ้าวโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย สนุกเดสัตว์ เห็นกูเดินอ้อมอย่างนั้นน่ะ เจอกูนะผี หนึ่งสองสาม สี่ห้าครบครบท่อท่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยครบครบครบเอ้ยนี่หินหินหินบนถนนนี่ครบไหมหนึ่งสองสามสี่ สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นสามสิบสองก้อนครบไป ต้องเห็นเลข เลขขยับขึ้นพ่อมึง ไอสัตว์มันมีอะไรที่กูไม่เห็นไงเนี่ยโอ้โห ถามจริงเหอะมันจะมีอะไรที่มัน คาดสายตา อัจฉริยะคนนี้ไม่ได้วะ อุ้ย อย่านะครับ อย่านะครับจ่าผมแค่จะกลับบ้าน ผมไม่ต้องการมีเรื่องจ่าก็ทำหน้าที่จ่าไป จ่าแม่งเล่นกูแล้ว เฮ้ย <laughs> เหมือนเจอคนคุ้นหน้า เฮ้ย ตามมาด้วย หุย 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 ได้เลย โอ้ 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 โอ้ย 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 เก็บมา หนึ่งสองสาม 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 ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า อืม ปกติไหม ปกติแหละ เออ ว้าว โอ้ โอ้ย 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 เฮีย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 โอ้โห โอ้โห ไกล ว้า ไม่มอง กูไม่หันมองเด็ดขาด อือหือ แม่ง อื้อหือ ใกล้มาก ใกล้มาก อื้อหือ อื้อหือ ไปเลย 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 โอ้โห ขวัญเฮ้ยขวัญมากู ร้านเลี่ยมกรอบพระ เฮ้ย เปิดได้ไหมครับ ขอสักองค์นึง คุ้มครองหน่อย นี่เอาจริงๆแล้วมันสามารถกด R เปิดเพลงได้นะ เออ เกมมันบอกอยู่ แบบจะช่วยผ่อน ผ่อนคลายสักหน่อย เผื่อในเกมมันตึงเกินไป อันนี้ลองกดดู อ่า
มีเสียงแปลกๆลอยมาตามลมหรือเป็นแค่หัวใจที่มันเริ่มจะโค้งสิ่งของหาย
จ่าแม่งโดดงานอีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ไม่อยู่เฉยๆเลย ไม่สมชื่อจ่าเฉยเลย เช็ค เช็คทุกซอก เช็ครถบรรทุก เช็คน้ำมันยันน้ำมันเครื่องอ่ะ เออ เดี๋ยวถังนี้มันเปิด เปิดอยู่ปะเนี่ย ฮะ ถังนี้มันเปิดอยู่ป่ะ ไอ้แผง แผงลอตเตอรี่เนี่ย เออ เลข เลขชุดเดิมเปล่า เลขชุดเดิมหรือเปล่า ครบไหมน้ำแดง ครบขวดหรือเปล่า มีใครแอบดื่มกินหรือเปล่า มันจะปกติจริงเหรอวะ คืออย่างน้อยถ้ามันไม่ปกติก็จะไม่ตัดสินใจง่าย แต่พอมันแบบเงียบอย่างเงี้ย ต้องมานั่ง นั่งระแวง คอยระแวงว่ามันจะมีอะไร เดี๋ยวขอ ขอพรก่อน ขอพรก่อน ได้โปรดครับ ท่านศาสดา โปรดให้ผมได้ผ่านไปอย่างปลอดภัย ได้กลับบ้านถึงที่หมาย คุ้มครองลูกด้วย ท่าน <laughs> นะจ๊ะ มันคงไม่เนียนขนาดนั้นมั้ง เออ มันน่าจะให้แบบสังเกตแบบง่ายๆหน่อยแหละ ถ้าแบบแม่งมีแมลงวันแอบมองกูในซอกหลืบนี่ก็เกินไปหน่อย เออ <laughs> ช่วงเวลาวัดใจ โอ้สุดยอด ยังไงไอทิศ จะหลอกอะไรกู มาเลย เฮ้ย ปกติจริงเหรอ บ้านะ บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย มึงบ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยจริงจัง ไม่จริงโจ้นะเว้ย เฮ้ยถ้ามีอะไรก็บอกกันนี่วะอย่าหมกเม็ด เออ มึงบอกกูมาเหอะมึงมีอะไรแปลกๆอ่ะนะกูไม่ว่าหรอกกูรับได้เสมอเพื่อนมึงบ้าแล้วมึงบ้าแล้วกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อหรอกคนอย่างมึงอะไอ้ขาม มึงปกติไหมวะ ซ่อมมือถือ โดยช่างมิ่ง ไม่ได้ช่างแม่ง คือตอนนี้ผมผมยอมยอมโดนยอมโดนหลอกอะยอมโดนตุ้งแช่ ขอแค่รู้ว่ามันแบบผิดปกติอะผมจะได้เดินไปอีกทางทันที กลัวเป็นเริ่มใหม่เลย <laughs> ท่านศาสดาครับ โปรดคุ้มครองลูกด้วยนะครับ อีกแค่ครั้งหนึ่ง ได้โปรดนะครับ ขอให้ผมเลือกได้ทางที่ถูกต้อง ไปนะเว้ย เฮ้ย กูไปนะเฮ้ย กูไปจริงนะเนี่ย เออ เอาไปนะเฮ้ย เอา เอาพูดจริงเอาไปแล้วเอา เฮ้ย โอ้ โหโหโห ทอง ไอ้ทอง มึงได้กลับบ้านแล้วเว้ย เฮ้ย วิ่งไปเลย วิ่งไป เออ เย้ วู้ ก็บอกแล้วผมเก่ง